ปักธูปสาปแช่งใคร เป็นอีกเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจและติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องสาวชื่อดังธัญญ่า อาร์สยาม หรือดาราพัฒวินันท์ที่ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวประหลาดหลังเธอโดนป่วนมีคนโทรสั่งของเก็บเงินปลายทางและเรียกรถฉุกเฉินหลอกว่ามีคนเจ็บในบ้านจนเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่สาวมินดามีทรัพย์สินว่าอาจจะเป็นคนที่มาป่วนสาวธัญญ่าหรือไม่นั้น ล่าสุด ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวมินดามีทรัพย์สินได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอสาปแช่งคนที่ทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยในคลิปเจ้าตัวจุดธูปไหว้หน้าศาลพร้อมกับกล่าวว่า สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า นางสาวสวรรค์แทนทรัพย์หรือที่คนรู้จักกันในชื่อมินดามีทรัพย์สินในเหตุการณ์ที่ลูกได้พบเจอในปัจจุบันนี้ลูกขอสาปแช่งคนที่เป็นต้นเรื่องต้นคิดและมีเจตนาทำให้ลูกเสียชื่อ และเป็นที่เกลียดชังลูกขอให้พวกคนเหล่านั้นพบกับความวิบัติฉิบxายทำธุรกิจอันใด ก็ไม่สำเร็จขอให้มีแต่เจ๊งกับเจ๊งและสุดท้ายขอให้พวกเขาพบเจอแต่ความสูญเสีย อีกทั้งยังเขียนแคปชั่นระบุว่าในเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าพบเจอณขณะนี้ถูกสร้างความเกลียดชังจากบุคคลอื่นข้าพเจ้าสาบานว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นคนทำแต่ถ้าข้าพเจ้าทำขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบความวิบัติฉิบxายแก่ตัวข้าพเจ้าเอง แต่หากเหตุการณ์นี้ข้าพเจ้าไม่ได้ทำและถ้าใครเป็นคนทำหรือเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อใส่ร้ายป้ายสีเพื่อสร้างความเกลียดชังและความเสียหายให้กับข้าพเจ้าขอให้ผลกรรมนั้นย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นให้คนเหล่านั้นพบแต่ความวิบัติและความชิบหายเจ็ดชั่วโคตร งานนี้ชาวเน็ตต่างสงสัยว่ามินดาจุดธูปสาปแช่งใครทั้งยังเตือนว่าเวลาโกรธใครหรือใครทำไม่ดีใส่ไม่ควรสาปแช่งกันเพราะอาจจะย้อนเข้าตัวเองได้เชื่อว่าเวรกรรมจะทำหน้าที่ของมันเองบ้างก็บอกว่าสาวมินดาร้อนตัวไปเองหรือเปล่า